เดี๋ยวพี่เข้ามาทางนี้เลยค่ะ ดีก็แค่ อะไรบ้างคะ อ่ะ เรา หนูไม่รู้ว่าพี่จะถามอะไร
มี
อะไรบ้าง
อืม
ค่ะ ค่ะ
ตรงขามมหาราชนะ
ใช่ตรงขามค่ะตรงขาม ตรงขาม อันนี้ก็ อันนี้เป็นตัวซึมเศร้าค่ะ กินมื้อบำบัดนะคะ ส่วนบำบัดคือให้นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ เป็นภูมิแพ้ มันเป็นยาเกี่ยวกับอะไร เนี่ยค่ะ ที่ลายๆเนี่ยใช่หมดเลย
อืม
ที่ขาก็ด้วย
มันโทรมาหลายช่องด้วย ไปอยู่ไหมแล้วก็หรือว่าเราจะมีทางอื่นในการช่วยเหลือเราไหม
หนูยังอยากจะขายไตอยู่ค่ะ
อืม
เพราะหนูคิดว่าไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีไม่มีอะไรจะขายเพื่อมาใช้หนี้เพื่อนใช้หนี้ ทุกสิ่งได้เลยนอกจากขายไตแล้วหนูก็รู้ว่าการไก่การขายไตเนี่ยมันไม่ได้ขายง่ายๆมันอาจจะนานมาก
อืม
คือก็ติด ก็ติดไปตลอดยังไม่ได้คิดว่าสามปีห้าปีจะขายได้
อืม
ใช่ค่ะก็ คือมันเป็นสิ่งเดียวอะค่ะ หนูไม่ได้ทำตามกระแสนะคะ แต่คือหนูก็ไม่เหลืออะไร
อืม
หนูติดขายไตก็จริง แต่วันหนึ่งคนติดต่อมาต้องการจะซื้อดวงตา หนูก็หนูก็ขายค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ถ้าเขาต้องการจะซื้ออย่างอื่น หนูก็ขาย ใช่ค่ะ คน ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นไบโพล่ามานานอะพี่ มัน
อืม
มันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นหรอกค่ะ